ใครใช้ Gmail แล้วขึ้นเตือนพื้นที่เก็บข้อมูลเต็มบ้างครับ วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆในมือถือที่ช่วยล้างพื้นที่ Gmail ได้จริง โดยไม่ต้องใช้คอมเลยครับ ขั้นแรก เปิดแอป Gmail แล้วแตะรูปโปรไฟล์มุมขวาบน จากนั้นให้ดูที่หัวข้อด้านล่าง จะเห็นบรรทัดที่เขียนว่า ใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์จากความจุทั้งหมดที่มีอยู่ ให้แตะตรงนี้เลยครับ ระบบจะพาเข้าสู่หน้าพื้นที่เก็บข้อมูล googleone จากนั้นแตะเพิ่มพื้นที่ว่าง จะเห็นรายการแนะนำให้เลือกลบ มีไฟล์ขนาดใหญ่ในไดรฟ์ รูปภาพและวิดีโอขนาดใหญ่ อีเมลขยะ และอีเมลเก่า แค่กดเลือกตรวจสอบทีละรายการที่ระบบแนะนำ กดเลือกไฟล์ที่ต้องการลบ กดที่รูปถังขยะด้านบนขวา แล้วกดยืนยัน ระบบจะเคลียร์พื้นที่ให้แบบอัตโนมัติเลยครับ แนะนำให้ทำแบบนี้ทุก 2 เดือน Gmail จะไม่เต็มง่ายแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบเทคนิคมือถือและการจัดการข้อมูลแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไอทีฟรีสไตล์ เพราะผมมีคลิปสอนมือถือสั้นๆ ใช้งานได้จริงมาฝากทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ